โอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ไหม
อยากได้ปลาซิวครับ
<laughs> ขี้หมู
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาขึ้นสายชิงหลิวแบบพื้นบ้านง่ายๆนะครับโดยชุดการขึ้นสายแบบนี้นะครับตอนเด็กๆหลายคนนะครับก็อาจจะเคยใช้กันมาบ้างนะครับผม
เสร็จแล้วนะครับชุดปลายสายของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ขอแบบ เม็ดแตงนะครับทรงเม็ดแตงเบอร์3นะครับผมแล้วก็ หนีบตะกั่วเข้าไปในสายเลยนะครับ สายนี้ผมใช้สายประมาณ6 ปอนด์นะครับ stopper เราไม่ใช้นะครับเราจะเป็นใช้ทุ่นแบบ ทุ่นโบราณนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดทำทุ่นกันข้างหน้านะครับ โอเคขึ้นสายเรียบร้อยเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์กันก่อน เราไปหาเหยื่อกัน หาเหยื่อกันก่อน
ครับและสำหรับเหยื่อของเราในวันนี้ก็คือ
ขอไข่หน่อยนะ มีไหม
ไข่มดแดงนั่นเองนะครับ
ไม่เห็นมีไข่เลย
มีอยู่ เฟี้ยวอย่ามาใกล้เดี๋ยวมันโดน เชี่ยหมดยังเนี่ย
ลบลบลบได้ลบก่อน
เฟี้ยวนี้เฟี้ยวนี้ เอาไปตากแดดเอ้ยเอาไป
มันจะได้ไอไง
ครับเหยื่อตกปลาของเราในวันนี้ก็เป็นเหยื่อตามฤดูกาลนะครับเป็นเหยื่อแบบบ้านๆง่ายๆนะครับหาได้ตามต้นไม้ทั่วไปเลยนะครับและไข่มดแดงนะครับยังจัดว่าเป็นเหยื่อชั้นเยี่ยมของชิงหลิวเลยก็ว่าได้นะครับ
แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ไหวมดกัด แค่นี้ก็พอ โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ยได้เยอะอยู่ไปลึก
แล้วเราได้ไข่มดแดงมาไม่เยอะนะครับเราก็จะไปหาส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือยางขนุนนั่นเองครับยางของขนุนนะครับจะช่วยให้ไข่มดแดงเหนียวขึ้นแล้วก็เกี่ยวเบ็ดได้ง่ายขึ้นนะครับผมไข่มดแดงจะไม่แตกแล้วก็จะไม่หลุดเวลาที่ปลาเข้ามาตอดเล็มเหยื่อนะครับ
ต้องหาลูกใหญ่ๆเนาะ โอเค
ลักษณะของไข่มดแดงที่ผสมกับยางขนุนแล้วจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม
เหนียวมาก
จะออกเหนียวๆนะครับเป็นยางๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับแบบนี้
เงียบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โอเคไปไปละ
ยังไม่เสร็จนะครับผมยังเหลืออุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างก็คืออุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือทุ่นนั่นเองนะครับวัสดุที่เราจะใช้ทำทุ่นในวันนี้ก็คือหญ้าสาบเสือนะครับผมเราจะเลือกเอากิ่งที่มันแห้งๆแล้วนะครับเลือกเอากิ่งที่มีขนาดพอเหมาะนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับถ้าเป็นน้าๆนักตกปลาที่มีอายุเกิน40ปีขึ้นไปนะครับผม ก็น่าจะพอรู้จักกันบ้างนะครับสำหรับทุ่นไม้สาบเสือแบบนี้นะครับตอนเด็กๆนะครับหลายคนก็อาจจะเคยทำใช้กันบ้างนะครับผมเมื่อได้กิ่งที่มีขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็ให้ขูดเปลือกมันออกนะครับให้เป็นสีขาวๆนะครับเวลาที่มันอยู่ในน้ำเราจะได้มองเห็นได้ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับผม
ทำไป3อันก็พอ นี่ได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะข้ามไปตกตรง ร่มต้นไม้ตรงนั้น ไป
เฟียวบอกได้แต่ปลาน้อยชัวร์
<laughs>
ก็จริงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีแต่ปลาน้อยเห็นบ่อยอ่ะ
เหรอ
แต่บางครั้งปลาดุกก็มีนะตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ย
ปลาไซส์กลางอ่ะ
เจอปลาบึกตัวไง
เหรอ อาจจะเจอปลาบึกก็ได้นะ
จ้า
แล้วเบ็ดเฟี้ยวเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยปลาบึกเนี่ย ได้เปล่า
ไม่ได้มั้ง ตรงนี้เคยมีปลาดุกจะลอดไปฝั่งด้วย
<laughs> โอ้โหดูดิ สิปลาเยอะมากเลย
ไป ที่นี่เคยเป็นป่าเหี้ยเก่ามาก่อนแต่ตรงนี้เป็นสวนปานีไม่ต้องกลัวข้าง
เหรอ
บนจะเป็นที่เผาศพด้วย ที่เผาศพแบบสมัยก่อนเลย มาถึงตรงนี้ไป ฝั่งนี้จะเป็นแยกแล้วก็คือแยกนั่นไงที่เผาศพ
ไหน
นู่น
นี่แหละนั่งตรงนี้แหละ
เฟี้ยว ป้าเขาบอกว่ามีทาก
มันเกาะสัก 2-3 ตัวไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
ใส่ทุ่น
ไอ้เฟี้ยว
โอเค
ไปละ
โดนแล้วนี่ไง
นั่นไง เก่งมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วครับนี่โอ้ท้องป่องเลยเนี่ย สิ ปลาแก้มช้ำน้อยโอ้สวยมากเลยเนี่ย
มัน short body เลยนะ
short body เนี่ยสวยมากว้าว ปลากินยัง
ยัง
เดี๋ยวดึง เย้
ปลาอย่างนี้ปลานิดน้อย
อยู่ตรงนี้แหละลูก
พูดด้วยพูดด้วย
นี่ครับปลาหมอช้างเหยียบนะครับ
ของใครตกได้
ของเสือตกได้นะครับ
โอ้โหโคตรเก่ง
เอา
เอาติดไว้
เอาพอทอด
มา
ถอดให้หน่อย
นี่ได้ปลาถือว่าพอตกได้
นี่
มาแล้วปลาอะไรปลาหนาม เอายกให้กล้องดูเลยยกให้แม่ดูปลาอะไร นี่ปลาอะไรปลาหนามตรงนี้นี่กล้องอยู่ตรงนี้
ปลาหนาม
ปลาหนามนะครับ อันนี้เป็นปลาหนามนะครับผมนี่ สวยงามตัว2 นิ้ว ข้างบนมันจะเป็นหนามนะครับเห็นไหม นี่นะ กินแล้ว โดนแล้ว
โอ้ย
แป๊บเดียวครับสุดยอดมากเลยครับ
เดินทุกเม็ดครับ
มาเอาให้กล้องดูหน่อยให้แม่ดูหน่อยปลาอะไรครับ
ไป ไป
ปลาอะไรไม่รู้
ปลาแก้มช้ำครับ
ปลาแก้มช้ำครับผม
ปลาป๊อกปลาแก้มช้ำครับโอ้โหตัวใหญ่ไหม
อยากได้ปลาซิวครับ
<laughs> ขี้หมู ปลาแก้มช้ำครับฝีมือเฟี้ยวครับ
ดึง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 
จมเห็นไหม
โอ้ตัวใหญ่ซะด้วยดิ
ไซส์กลางไซส์กลางครับไซส์กลาง
อันนี้ไซส์เล็ก
อู้ ดูสิ อันนี้ไซส์อะไร
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก
หอมดี
ไม่ยอมแพ้หรอก นอกจากยายจะไม่ให้มาแล้ว อันนี้ตัวเล็กตัวใหญ่
เล็กมาก
เล็กมาก
มา ดูหน่อยดิ
เอาเดี๋ยวให้ต้องกล้องดูหน่อย ตัวนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์เล็กมากครับ
นี่ไงเฟี้ยวโดนอีกแล้ว
นี่ไง เย้
มาต่อเฟี้ยวมา เอาเร็ว ได้
โหยเฟี้ยวไปทันเห็นตัวโตเลยว่ะ จมแล้วครับ โอ้อยากให้ไอ้เฟียวได้ดึงจังเลย
อ้าวตกปลาได้กี่ตัว เอาเรามาส่งงานกัน
นับค่ะ
ส่งงานกันครับ
นับได้กี่ตัว
ได้กี่ตัว
เอามานับบ้างเลย
นี่ปลาอะไร ปลาแก้มช้ำหนึ่งเอานับ สองปลาหนาม สามปลาแก้มช้ำ
สี่
สี่ ปลาแก้มช้ำ
แก้มช้ำแก้มช้ำนี่เยอะ
อันนี้ก็ปลาแก้มช้ำโอ้นั่นปลาแก้มช้ำตัวแรก
กี่ตัวละ
ห้า
ห้าแล้ว หก ไหนตัวใหญ่ของเฟี้ยวอ่ะ
แก้มช้ำปะ
เจ็ด
มีตัวสอง มีหมอ
อันนี้ปลาหมอ กี่ตัวแล้ว
แปด เก้า
เก้า
10
10
1
11
12
12โอ้โห ไหนขอดูหน่อย
นี่ของเฟี้ยวไง เอ้ย นี่ไงของเฟี้ยวยัง
โอ้ไหนตัวใหญ่อ่ะ
นี่
นี่เหรอ
ใช่
ไหนตัวขนาดกลางของพ่ออ่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ดิ
อันไหน
อันนี้ต้องอันนี้ มันต้องอันนี้
ทำไมเล็กจัง
นี่ไง
อ่ะ
ตัวใหญ่ของพ่อสุดแล้ว
พ่อคนเก่ง ไปบายบายก่อน
พ่อคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบาย